อันนี้ภาพนิ่งนี่พูดได้นะฮะ
ไม่เข้าเสียงไม่เข้า
อันนี้โอเค
แนะนำก่อน
ตอนนี้นะครับของขวัญจากครูชนิดามาแล้วโอเคใครมาช่วยกันแกะ
เสียดายครูไม่ได้มา
ระหว่างนี้ก็มีกรด้วย
อยากให้ครูชนิดามาจังเลย
ฮัลโหลถึงแม้คุณครูไม่มานะคะ คุณครูคิดถึงพวกเราทุกคนเลยนะคะ ก็อุตส่าห์ฝากของมาโดยให้พี่บุ้งไปจัดการนำมานะคะ คุณครูฝากกรมาถึงทุกคนนะคะ
เย้ค่ะ
ฟังนะคะฟังด้วยค่ะ
ไม่ได้ให้ทุกคนเดี๋ยว
เดี๋ยว
ฟังนะคะ
กระเช้าไหมฟังก่อน
กรของพวกเราทุกคนนะคะ
เก็บของกินก่อนลูก
แม่มีมา แม่มีมาร่วมงานแต่ใจนั้นมาอยู่ใกล้
ไม่สนใจ
ม่วงกวนนำฝากให้อุ๊ยขอโทษค่ะเป็นกาบยานี11อ่านไงคะ ยากจัง แม่มีมาร่วมงานแต่ใจนั้นมาอยู่ใกล้ ม่วงกวนนำฝากให้แก่ศิษย์รักทุกๆคน ขอบคุณไมตรีจิต น้อยเขาคิดบุ้งเขาขน จากชุมพรสู่ทุกคน เพื่องานวันเดือนปีทอง ขอให้สนุกสนานรักยืนนานเพื่อนทั้งผอง รักกันฉันพี่น้อง เลือดคนเดียวกันสกธ.ขอบคุณคุณครูนะคะ
เดี๋ยวนะคะในถุงนั้นมีซองนะคะแต่อย่าเพิ่งเฉลยค่ะมันมีเล่นเกม คุณครูสั่งมาว่า อย่าเพิ่งบอกอย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นค่ะในนั้นมีขนมหลายอย่างเพราะฉะนั้นขอคืนทั้งหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกล้วยตากมะม่วงกวนเอ่ยอะไรเอ่ย อุ้ยใครแกะอันนี้เป็นโควต้า ครูขามีโควตากาค่ะ กล่องนี้ไม่ใช่กล่องส่วนรวมนะคะ จริงๆแล้วกล่องส่วนรวมคือกล่องใหญ่โอ้โหอะไรอร่อยกันใหญ่ส่งต่อกล่องยาวนี้นะคะ หมอคะ กล่องยาวกล่องนี้ค่ะคุณครูมอบให้คุณหมอ ค่ะขอบคุณคุณครูหน่อย
กราบขอบคุณครูมากครับ
เย้
ขออีกนิดค่ะขออีกนิด
ยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบเลยค่ะเมื่อกี้เป็นกาบยานี11ของพวกเราตอนนี้มีกร สีสุภาพของคุณหมอนะคะ
ไปกินซะแล้ว
คุณครูบอกว่า
มาแกะกิน
ไม่มาร่วมปีทองของลูกศิษย์ ขอส่งจิตเป็นคำกลอนอักษรสี ท่องเที่ยวไปแสนไกลในปัตตภี แต่ยังมีใจจิตคิดถึงกัน ทั้งส่งภาพส่งคำกลอน อ้อนว่า ทุกเวลาใจจิตมิคิดผัน กลับมาแล้วทำหน้าที่ร่วมช่วยกัน สกธ.เรานั้นจะยืนยง เนื่องในวันดีๆวันนี้นั้น ขอสิทธิ์ฉันคิดสิ่งใดดังประสงค์ ทรัพย์ยศถาครอบครัวรักมั่นคง อยู่ดำรงคงสุขตลอดกาล
เดี๋ยวกลับมาเนี่ยเดี๋ยวเราต่อกรครูต่ออีกทีแล้วกันเดี๋ยวขอได้ไหมไปเนี้ย
ก็จะฝากยังไงอ่ะ อันนี้น้องปุ้ยปุ้ยปุ้ยด้วยเลยปุ้ยอ่ะต่อ
ไม่ต้องเลย
คุยเลยของครูค่ะ
หนูเอากระเช้ามามอบให้ครูหนูผิดหวังเลยค่ะ ไม่มาคะ
เดี๋ยวหนูไปส่งให้
ค่ะเดี๋ยวหนูจะรอคุณครูนะคะ
ไม่มันจะหมดอายุก่อนหรือเปล่าลูก
หนูขอใส่กล่องนี้กลับไปให้
ใส่กล่องนี้กลับไปเดี๋ยวใส่กล่องส่งไปรษณีย์กลับไป เล่นเกมเล่นเกม
โอเคละยาวเกินไปละ ลาคุณครูก่อนแล้ว
บ๊ายบาย
เจอกันนะคะ
ง่ายดี